มาครับคุณผู้ชมใครกำลังตามหาอยู่นะครับมาเลยนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วนะฮะยาริสตัวท็อปสุดนะครับ 1.2 Sport Premium ปี 2022 นะครับคันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะสีขาวมุก Black Top นะครับหาโคตรยากนะครับไมล์แค่ 20,000 คันนี้ใครตามหาอยู่ใครสนใจนะฮะตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบรีวิวให้ดูละเอียดอีกเช่นเคยนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากป้ายแดงนะ600,000นะครับ94,000 บาทนะครับวันนี้เอาไปเลย 469,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,900 นะครับรายละเอียดตัวรถเนี่ยเพียบนะครับออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมากนะครับดูกันคลิปนี้ให้จบนะครับผมแนะนำนะใครตามหาอยู่รุ่นท็อปๆแบบนี้นะครับสปอร์ตแบบนี้หล่อๆแบบนี้สวยๆแบบนี้และคุ้มมากประหยัดจากป้ายแดงไป 200,000 กว่าบาทนะครับห้ามพลาดเลยคลิปนี้ตามกันไปดูต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจรถยนต์มือ2นะครับทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิววีออสมือ2นะฮะและพบกันกับผมอีกเช่นเคยนะครับบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ขอผิดคอนเซปต์ช่องนิดนึงนะครับไม่ได้มาเป็นบิววีออสมือ2แต่อย่างใดนะฮะแต่วันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับผิดคอนเซปต์ช่องนิดนึงเป็นบิวยาริสแทนนะครับเรากำลังอยู่กับรถยาริสที่เรียกว่ารุ่นท็อปที่สุดนะครับอยู่จุดสูงสุดของคำว่ายาริสเลยนะฮะปี 2022 คันนี้คุณผู้ชมฮะนิดนึงนะขอนิดนึงอดใจไม่ได้จริงๆที่จะรีวิวรถคันนี้เพราะว่ามันหายากมากนะครับ รู้สึกว่าตั้งแต่ 4 เดือนที่ผ่านมานะปี 6 67 นี้นะครับผมเคยขายไปตอนต้นปีคันเดียวเองขายให้พี่ปัดไปนะครับพี่ปัดมาซื้อสดไปเลยนะครับก็เป็นรุ่นโฉมเดียวกันที่เป็นตัวท็อปเหมือนกันวันนี้มีเข้ามาให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Yaris 1.2 Sport Premium ปี 2022 ฮะคุณผู้ชมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 22,000 โลเท่านั้นนะฮะนะครับไมล์อยู่ที่ 22,000 โลการใช้งานน้อยๆแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันปกติทั่วไปเลยและคันนี้เป็นรถแท้รถบ้านแท้มือเดียวนะครับจากป้ายแดงนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะซื้อสดจากป้ายแดงมาเลยนะครับคันนี้ไม่ได้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ผ่านไฟแนนซ์มาอย่างใดซื้อสดมาเลยจากป้ายแดงนะครับสำหรับยาริสตัวท็อปสุดสปอร์ตพรีเมียมปี 2022 คันนี้มีรายละเอียดยังไงเนี่ยผมแนะนำนะใครสนใจอยู่ใครหายาริสตัวท็อปสุดไปใช้งานอยู่นะครับแนะนำดูคลิปนี้กันต่อให้จบนะครับคลิปนี้เหมือนเช่นเคยนะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปครถนะครับรายละเอียดฟังก์ชันของตัวรถนะครับหรือว่าโครงสร้างต่างๆของตัวรถแน่นอนได้ดูกันผ่านคลิปนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่รอช้าไปเริ่มกันเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวขอนิดนึงแจ้งราคาไปก่อนแล้วกันนะฮะเปิดหัวไปเลยใครสนใจรับได้ในเรื่องของราคานะครับเพราะว่ามันไม่แพงนะฮะถ้าชอบถูกใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับยาริส 1.2 Sport Premium ปี 2022 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,900 กว่าบาทนะ 7,900 กับอีกหลัก 10 บาทนะครับถือว่าราคาไม่แรงแล้วก็ผ่อนไม่แรงนะฮะดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 มีให้นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้านะฮะพนักงานบริษัทนะฮะรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับรัฐวิสาหกิจนะฮะข้าราชการนะครับฟรีดาวน์ได้สบายๆนะครับกลุ่มอาชีพอื่นได้ไหมได้นะกลุ่มอาชีพอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับพ่อค้าแม่ขายนะล่าสุดนะครับ ลูกค้าผมนะขายของอยู่ตลาดนัดขายข้าวแกงใต้เนาะอยู่จังหวัดอะไรผมจำไม่ได้แล้ว นะฮะซื้อ Fortuner ไปเลยนะครับก็เนี่ยขายข้าวแกงใต้ยังซื้อ Fortuner ได้เลยนะครับก็ลองดูนะครับถ้ากลุ่มอาชีพอื่นก็ว่ากันไปตามเครดิตอีกทีหนึ่งนะครับแต่กลุ่มอาชีพที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับอาชีพมั่นคงทั้งหลายนะฮะก็อาชีพพวกนี้นะครับจะเรียกว่าพิเศษนิดนึงเนาะเพราะว่าเขามีรายได้ชัดเจนอะไรชัดเจนนะครับก็จะได้ฟรีดาวน์ไปสบายๆดอกเบี้ยพิเศษโดยที่ไม่ต้องมีเครดิตก็สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็นิดนึงสำหรับในเรื่องของอาชีพแต่ออกรถได้ทุกอาชีพสนใจยังไงติดต่อมาได้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,900 ประมาณ 7,970 บาทนะครับก็ถือว่าสวยเลยราคาเนี่ย 469,000 ผมมองว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเลขไมล์แค่ 20,000 ได้สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับรถแค่ 2 ปีนะใครกำลังมองหารถที่เรียกว่าปีใหม่ๆไม่น้อยๆไว้ใช้งานนะครับไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์ที่ป้ายแดงนะฮะป้ายแดงเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆอ่ะมี 15% อ่ะเดี๋ยวนี้นะครับรถพวกกลุ่มอีโคคาร์นะครับ 15% ของราคารถคันนี้นะครับตอนเป็นป้ายแดงอยู่ที่ 694,000 บาทเพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมทำไมถึงแพง 1 เลยคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ2คือ Black Top นะครับสีขาวมุกเพิ่มเงินอีก 7,000 นะครับ Black Top หลังคาดำเนี่ยเพิ่มเงินอีก 5,000 นะครับรวมไปแล้วเนี่ยเสียเงินเพิ่มอีกหมื่นกว่าบาทนะครับในเรื่องของสีตัวรถนะครับวันนี้เอาไปเลยนะครับ 469,000 บาทนะครับได้เป็น Black Top ด้วยนะครับก็ถือว่าสวยๆเลยเรียกว่าท็อปสุดแล้วไม่มีใครท็อปกว่านี้แล้วปกติมันจะมี 1.2 Sport Premium นะฮะแล้วก็เป็น 1.2 Sport Premium Black Top นะครับตรงนี้ก็คือท็อปสุดเลย 469,000 โคตรถูกนะครับผ่อนอยู่ 7,970 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะครับไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์ที่ป้ายแดงนะครับแล้วได้สภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ใช้นะฮะใครมองหารถกลุ่มอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันไปใช้งานนะครับขับในชีวิตประจำวันนะครับก็เรียกว่าเพียบพร้อมเลยเพราะว่ารถใหม่ๆไม่น้อยๆด้วยไปเริ่มเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะครับด้านหน้านะครับรูปโฉมนะฮะสีขาวมุกไม่มีตำหนิติเตียนอะไรเลยนะครับไฟ daytime running light นะที่ ส่องสว่างเวลากลางวันที่ผมเปิดให้ดูอยู่นะคุณผู้ชมผ่านกล้องเนี่ยมันจะกระพริบกระพริบนิดนึงเพราะว่าแสงมันไม่พอนะครับแสงมันสว่างเกินมันจ้าเกินผมต้องดันแสงในกล้องเนี่ยให้มันเท่ากับแสงข้างนอกจริงๆนะซึ่งมันจะทำให้จ้ามากมันจะไม่ดีนะครับมันก็เลยจะกระพริบนิดนึงในเมื่อผมใช้แสงปกตินะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยดูผ่านสายตาเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วพวกไฟ daylight ด้านล่างเนี่ยมันจะติดค้างไว้มันจะไม่กระพริบแบบนี้นะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะเผื่อใครสงสัยว่าเอ้ยไฟมันเสียหรือเปล่ากระพริบกระพริบผ่านในกล้องนะครับไม่เสียนะครับดูผ่านสายตาผมเนี่ยมันติดค้างแต่พอดูผ่านกล้องเนี่ยมันจะกระพริบกระพริบนะครับโคมไฟหน้านะฮะชุดหลักทั้งหลายนะครับจะเป็น LED หมดแล้วนะครับสำหรับ Yaris โฉมนี้ตัวท็อปนะครับแต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะยังเรียกว่าไม่เชิงว่า full นะฮะยังไม่เชิงว่า full จริงๆนะครับเพราะว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับส่วนไฟตัดหมอกนะครับได้มาเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมฮะขออภัยฮะเมื่อกี้สายเข้านะครับลูกค้าโทรมานะครับไปต่อนะครับไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าเลยเป็น LED ทั้งหมดแล้วนะครับโฉมนะฮะ กันชนนะครับกันจงกระจังหน้านะครับสวยงามตามสไตล์ของรถรุ่นใหม่ๆนะปี 2022 แบบนี้นะครับโฉมก็จะโฉบเฉี่ยวนิดนึงแล้วก็รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวนี้จะเป็น LED หมดแล้วนะครับจะเป็น LED หมดเลยถ้าเกิดว่ารุ่นเก่าๆนะปี 17-18 เนี่ยอย่างเห็นใน City ฮะ City เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เลยนี่มิลาดนะครับก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับพวก Yaris ปีใหม่ๆปี 2021 ขึ้นไปเป็นหลอด LED หมดแล้วนะครับรูปโฉมสวยงามสีขาวมุกนะครับ กันชนด้านหน้านะครับมีรังผึ้งนะระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับนี่กระจังด้านหน้า Toyota อ๋อลืมแจ้งคุณผู้ชมนี่ข้อสำคัญอีกหนึ่งอย่างของตัว Sport Premium นะครับโลโก้ตัวนี้นะครับจะเป็นเรดาร์ด้วยนะครับมีเรดาร์กะระยะการชนนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนี่คือข้อดีของตัวท็อปที่เพิ่มเข้ามานะฮะส่วนดีไซน์อื่นๆเนี่ยคล้ายๆกันนะครับอย่างตัวสปอร์ตธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ธรรมดาที่เหลือดีไซน์เหมือนกันนะครับแต่ Sport Premium ความท็อปก็คือใส่เรดาร์เข้ามาให้ในตัวโลโก้นี้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะยิงเรดาร์ออกไปแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจและก็ปลอดภัยสำหรับรุ่นท็อปสุดแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีตำหนิติเตียนอะไรเลยนะฮะงดงามดูในเรื่องของล้อแม็กนะที่เปลี่ยนจากเดิมไปเล็กน้อยนะครับสำหรับปี 2022 นะครับตอนเป็นปี 20-21 เนี่ยนะฮะลายสีดำเขาเนี่ยจะไม่กลินเข้ามาในพื้นที่ที่แบบว่ามันจะดูดำเยอะกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเป็นโฉม 20 21 นะฮะล้อแม็กเนี่ยก่อนจะเปลี่ยนลายมาเนี่ย นะครับสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเคยเห็นกันหรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าเป็นแม็กลายใหม่นะครับเป็นลายใบพัดแบบ two-tone นะครับออกแนวเป็นดำแล้วก็ปัดด้วยเงาทีหนึ่งนะครับรัดมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับอีน่าเซฟนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นยางที่มีคุณภาพติดรถมานะครับเป็นปี 2022 ติดรถมาเลยนะครับนี่สัปดาห์ที่ 44 นะครับปี 22 นะครับดอกยางร่องยางเหลือแน่นๆนะครับใช้งานได้อีกระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าอันเนี้ยยางมันอาจจะเปื้อนฝุ่นหน้ายางที่ผมขับรถมารีวิวเนาะแต่คือว่ายางสวยนะครับดูดอกยางร่องยางใช้ได้นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะดูเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับโครงสร้างนะผมไล่ให้ดูแล้วนะไล่กันเลยนะเริ่มไล่กันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับโครงสร้างซุ้มล้อนะฮะนี่เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คตะเข็บนะฮะเบ้าโช้คนะฮะเดิมๆแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยสีมาร์กโรงงานนะครับตรงเบ้าโช้คก็ติดอยู่เหมือนเดิมดำสนิทไม่มีปัญหาอะไรเหลี่ยมสันตัวรถนะครับคมชัดนะฮะ aerodynamic นะครับสีผิวพรรณนะครับคมชัดไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะกระจกมองข้างนะครับได้มาเป็นสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวเข้าในตัวเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะฮะกระจกด้านหน้านะครับเป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับมองเห็นไหมคุณผู้ชมนี่เดิมแท้โตโยต้านะครับเป็นกระจกนิรภัยด้วยนะฮะแล้วก็หลังคาเนี่ยตามที่ผมบอกเลยนะครับหลังคานะครับเสา A นะฮะเป็น black top หมดแล้วนะครับจะได้เป็นสีดำแบบนี้ครีบปลาฉลามด้านบนนะครับก็ตัวท็อปสุดนะครับจะได้เป็นครีบปลาฉลามไปใช้งานจากป้ายแดงเลยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มแต่อย่างใดนะเสาอากาศนะครับ shark fin นั่นเองนะครับสวยๆเลยดูผิวพรรณรอบข้างนะฮะมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับมีการลอยโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Yaris นะฮะตรงนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะติดเพิ่มนะหรือไม่ก็เป็นของแถมจากป้ายแดงนะครับไอ้พวกตัวน่าจะติดเพิ่มมากกว่านะครับปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นของแถมจากป้ายแดงมันจะสลักคำว่า Yaris ไว้นะครับเจ้าของเดิมมันน่าจะติดเพิ่มไปนะครับก็ถือว่าโอเค โดยรวมนะครับด้านล่างนะฮะตกแต่งมาดีไซน์นะครับเป็นดีไซน์ของทางป้ายแดงเลยของการผลิตยาริสโฉมนี้ขึ้นมานะครับสเกิร์ตนะครับหรือบันไดข้างนะฮะทั้งสองฝั่งจะมีแนวสเกิร์ตออกมาเป็นสีดำแบบนี้ทำให้ตัดกับตัวรถไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่แต่พอตัวรถเป็นสีขาวมุกปุ๊บ ตัดด้วยดำคืองดงามมากๆนะพอตัดด้วยดำคืองดงามมากๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างฝั่งซ้ายกันก่อนเลยไล่ทีละจุดเลยกระจกเดิมแท้นะครับโตโยต้ามี auto alarm สัญญาณการขโมยให้เรียบร้อยนะครับเปิดออกมาปึ้งคุณผู้ชมดูไมล์ 20,000 ภายในโคตรเอี่ยมนะครับเหมือนกับได้ป้ายแดงคุณผู้ชมผมถึงบอกไงว่าใครที่พิจารณาอยู่นะครับไม่ต้องไปเรียกว่าประหยัดจากป้ายแดงเนี่ยไปโอ้โห160,000กว่าๆนะประหยัดจากป้ายแดงไปพอสมควรเลยนะเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ 694,000 นะคันนี้วิ่งมาไมล์ 20,000 เหลือราคาอยู่ที่ 469,000 นะครับ save ไปอยู่โอ้โห เยอะอยู่นะ 200,000 เลยนะคุณผู้ชมนะถือว่า 200,000 กว่าบาทนะครับ save ไป 200,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคนะครับภายในเนี่ยเอี่ยมแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปนงไปหนุนอะไรเพิ่มเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เดินด้าย stitching สีฟ้านะครับงดงามเป็นเบาะหนังสีดำนะรูระบายอากาศความร้อนเนี่ยเบาะเนี่ยเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้ระหว่างตัวสปอร์ตกับตัว Sport Premium ที่เป็นท็อปสุดเนี่ยเบาะดีไซน์จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเบาะตัวพรีเมียมจะเป็นรูๆแบบนี้ เห็นไหมฮะจะเป็นรูๆแบบนี้ทั้งใบเลยรูๆแบบนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ลวดลายอย่างเดียวนะฮะเผื่อเป็นข้อมูลความรู้นะครับรูๆแบบนี้นะครับทำให้เขาเรียกว่าผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะแต่ภาษาไทยเนี่ยเวลาแปลมาแล้วเนี่ยคือว่ามันทำให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นมันจะไม่อมความร้อนสำหรับเบาะหนังตัวนี้ของตัวท็อปสุดนะครับตัวรองท็อปก็ไม่มีนะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับเบาะ ลายแบบนี้นะครับเป็นรูๆนิดนึงนะครับสวยงามมาได้ดูที่โครงสร้างนะครับแผ่นเพจก่อนเลยแผ่นเพจนะครับเดิมแท้ไม่ลอกไม่ถลอกนะครับ November ปี 22นะฮะรถเนี่ยจะขึ้นปี 23 อยู่แล้วนะฮะรถปลายปี 22 นะครับ November ก็คือเดือนพฤศจิกานะครับนะจะขึ้นปี 23 อยู่แล้วนะครับรถปลายปี 22 แล้วถือว่าคุ้มๆเลยหัวน็อตเสาบีนะฮะเดิมๆนะไม่เคยขยับเนียนกลิ้งนะครับนี่นะหัวน็อตไม่เคยขยับไล่มาเลยนะครับงดงามหมดทุกจุดนะฮะนี่เดิมๆอันนี้ฝุ่นนะฝุ่นรูปออกให้เดี๋ยวบอกว่าหัวน็อตผมขยับนะผมเคืองเลยนะบอกแล้วผมไม่ดีนะฮะนี่เดิมๆนะครับเพชรยนต์นะครับการจัดไฟแนนซ์กับเพชรยนต์ซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับเราตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก274 จุดนะครับจะมีบริษัท third party นะฮะ third party ก็คือบริษัทข้างนอกสากลนะครับตรวจด้วยหลักการหลักเกณฑ์สากลนะครับแหมพูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับบริษัทชื่อว่า Apple Auction นะครับลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับจะขึ้นแพลตฟอร์มรถยนต์ใจมีใบ certificate ให้นะครับว่ารถเราเนี่ยการันตีนะครับเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของความสบายใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ที่ผมเรียงให้ดูนะครับใครดูรีวิวผมอยู่ใครเป็น FC เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าน่าจะเข้าใจการรีวิวของผมดีนะครับ แกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับให้ได้เห็นเหมือนว่ามาเดินดูที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับตัว scuff plate ตรงนี้มันลอกนะครับเดี๋ยวติดเพิ่มให้นะเพราะว่ารถเนี่ยยังสปาไม่เสร็จนะครับเรียกว่าคือถ้าเกิดว่ามีใครมาจับมาจองนะครับเราก็ QC เช็ครถกันอีกรอบหนึ่งนะครับ QC ให้มันเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับตรงนี้ก็เรียกว่านับหนึ่งมาจากเพชรยนต์เลยนะครับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับแล้วก็ในเรื่องของบริการฉุกเฉินมีฟรีให้อีก1ปีนะครับในการออกรถนะครับสบายใจได้เปิดดูด้านหลังนะครับรอยครีบระบบโรงงานมีอยู่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่ไล่เรียงขึ้นไป นะสีผิวพรรณสวยงามเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ไล่ไปทีละจุดนะครับเดี๋ยวลืมเก็บนะโดนบ่นอีกเจ้านายผมไม่ค่อยให้แกะนะครับเพราะว่าเขากลัวในเรื่องของตัวกระดูกงูเนี่ยนะครับเส้นนี้มันจะเสียนะครับกระดูกงูเนี่ยเส้นหนึ่งแพงนะครับแพงนะฮะถ้าเกิดว่าไปแกะไม่เป็นแกะขาดออกมาในงานเข้าเลยนะ1,000-2,000 บาทเลยนะเส้นหนึ่งนะครับไม่ถูกเลยนะครับใครเล่นรถอยู่น่าจะรู้ดีนะฮะกระดูกงูนี่ของแพงเลยนะฮะไม่รู้จะแพงอะไรนักหนาเบาะหนังด้านหลังสวยๆพับเบาะได้นะครับเดี๋ยวไปพับไปดูฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวไล่ไปดูด้านหลังกันก่อนนะฮะสวยๆเลยนะฮะแก้มทงแก้มท้ายเดิมๆไม่มีโป่งไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรนะครับรถเนี่ยโครงสร้างเกรด A ไมล์แค่ 20,000 บางคนถามผมว่าไมล์แท้ไหมคุณบิวนะครับ พี่ครับ ไมล์แท้แน่นอนนะฮะ คิดกันง่ายๆนะผมเข้าใจนะซื้อรถมือสองอ่ะบางทีเราไม่สบายใจเรื่องเลขไมล์กลัวโดนเคลียร์ไมล์มาอะไรมารถปี22รถแค่2ปีพี่จะให้มันวิ่งเป็นแสนเลยเหรอวิ่ง 20,000 ผมว่าโอเคแล้วในชีวิตประจำวันนะครับถ้าจริงวิ่ง 3-4 หมื่นเนี่ยผมมองว่าเยอะแล้วนะรถแค่2ปีเนี่ยปีละ 20,000 กว่าโลเนี่ยถือว่าโอเคแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกันจริงๆนะรถปี22เนี่ยควรเลขไมล์ไม่ควรเกิน 50,000 ไม่ควรเกิน 60,000 โล เฉลี่ยแล้วเนี่ยตามหลักสากลเลยนะครับปีละ 30,000 โลนี่คือมาตรฐานรถยนต์ที่น่าใช้งานและตัดเป็นเกรด A นะครับคันนี้ ยังไม่ถึง 30,000 โลเลย2ปีรถ2ปีนะครับใช้งานมา 22,000 โลเฉลี่ยการใช้งานอยู่ที่ 11,000 โลต่อปีนะครับถือว่าน้อยเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปกงกออะไรแล้วนะครับไม่รถปี22นะครับมันไม่ใช่รถปี12แล้วไม่ 20,000 นะฮะอันนั้นน่าสงสัยอันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับสบายใจได้ด้านหลังมาดูต่อนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับลายกายแบบนี้นะครับงดงามนะครับสติกเกอร์ Toyota 60 ปีติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะสวยงามด้านหลังเป็น shark fin ตามที่ผมแจ้งไปมีตุดเป็ดสปอยเลอร์ตกแต่งออกมาเพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็ถือว่าทำให้รถมีมิติมากขึ้นนะครับ Toyota เดิมแท้กระจกด้านหลังนะครับมีไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้มีกล้องถอยให้นะครับตรงนี้ทะเบียนเอาตามนี้ไปเลย7375นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้ เจ้าของเดิมเขาอยู่เชียงรายนะทะเบียนมันเป็นเชียงรายนะครับเราก็เปลี่ยนทะเบียนมาให้เรียบร้อยเป็นกรุงเทพนะครับเอาทะเบียนนี้ไปนะครับ7375เผื่อใครถูกโฉลกนะครับด้านล่างกันชนนะครับจะตกแต่งมาในเรื่องของเป็นจากป้ายแดงนะบางคนไม่ทราบนะครับกันชนนี้จากป้ายแดงนะครับจากป้ายแดงเป็นแบบนี้เลยนะครับก็เป็นชายสเกิร์ตเป็นกันชนด้านล่างไปในตัวด้วยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายให้ดูนิดนึง เปิดขึ้นมานะครับฝากระโปรงก็เป็นโช้คเปิดง่ายๆแบบนี้นะครับดูหัวน็อตนะครับ โครงสร้างด้านหลังหัวน็อตเดิมๆนะครับสีดำเห็นชัดนะว่ามีรอยไขไม่ไขนะครับเห็นชัดเลยซีลนะครับนี่เล็บจิกเข้า เห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บผมเลยนะซีลเดิมๆนะครับท้ายเดิมๆแก้มท้ายเดิมๆนะมัน wrap ตัวหลังคามัน wrap สีดำมาด้านหลังมันจะเป็นสีดำแบบนี้แหละนะครับไล่ลงมาสวยๆนะครับไฟท้ายเดิมแท้นะฮะไทโคยโตะนะครับไทโคยโตะบริษัทผลิต part อะไหล่ป้ายแดงนะครับตรงนี้ผมแจ้งให้ดูหลายคลิปแล้วไทโคยโตะนะครับแต่บางคันจะเป็นสแตนเล่ถ้าเกิดว่าเป็น Vios โฉมเก่าๆอย่างโฉม Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับไฟท้ายเขาจะเป็นสแตนเล่อันนั้นก็ของแท้เหมือนกันนะบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับก็ต้องแจ้งไว้นะบางคนไปดูรถแล้วบอกว่าเอ้ยไฟท้ายสแตนเล่ของปลอมไม่ใช่นะสแตนเล่ก็ของแท้เหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังนะครับโครงสร้างนะไล่ไปเลยซีลทางมะพร้าวนะครับนี่สวยๆนะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับยางอะไหล่จะไม่มีแล้วนะครับสำหรับ Toyota Yaris นะครับรถอยู่จัดอยู่ในกลุ่ม Eco Car Phase 2นะครับประหยัดน้ำมัน 23-3 กิโลต่อลิตรนะครับจะลดภาระในเรื่องของน้ำหนักลงที่เป็นยางอะไหล่นะฮะจะมีแค่ชุดปะยางฉุกเฉินให้แค่นั้นเองนะครับตรงนี้เป็นทุกรุ่นแล้วเดี๋ยวนี้มัดด้าคู่แข่งนะฮะไม่มีแล้วยางอะไหล่นะครับเบ้ายางอะไหล่เดิมๆนะครับไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะเปิดให้ดูอีกฝั่งหนึ่งโครงสร้างดูกันให้ละเอียดผมบอกแล้วนะฮะให้มันเหมือนดูกับมาดูบริษัทที่เพชรยนต์เองนะครับตรงนี้ก็เดิมๆไปเลย นะครับให้เหมือนกับมาเดินดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับดูกันให้ละเอียดนิดนึงรถคันหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะไม่ใช่หลักหมื่นนะครับรถคันหนึ่งหลักแสนนะครับเพราะฉะนั้นรบกวนนะครับสนใจดูกันให้ละเอียดนิดนึงนะฮะดูกันให้เคลียร์เลยนะครับผมชอบคุยแล้วแบบจบเลยนะฮะไม่ต้องแบบว่าอะไรเยอะนะครับหมายถึงว่า เข้าใจการรีวิวกันดีนะครับเข้าใจกันดีว่าอะไรเป็นอะไรแบบนี้นะครับคุยกันง่ายนะครับนี่ โครงสร้างเดิมๆนะครับรอยครีบ robot นะไล่ให้ดูนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ งดงามนะครับคุณผู้ชมสีผิวพรรณนะฮะ สีขาวมุกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อนะครับนี่ เดิมๆนะครับงดงามนะหลังคาดำนะ Black Top หายากนะครับตัว Black Top นี่ถ้าเป็นตัว Black Top จริงๆนะถ้าเป็นตัว Sport Premium เนี่ยผมมีเมื่อต้นปีแล้วคันหนึ่งแต่ตัว Black Top เนี่ยปี 66อ่ะเคยเห็นมาคันเดียวนะครับหายากกว่า Yaris ตัว High นะเอ้ยขออภัย Vios ตัว High อีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนิดนึง ผิวพรรณสวยๆนะครับไล่มาให้ดูที่ฝาประตูก่อนนะครับฝาประตูนะครับเดิมๆเลยนะครับประตูด้านขวานะครับเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับเอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะนี่เล็บจิกเข้าแบบนี้รอยซีลต่างๆนะครับเดิมๆนะครับแผงประตูนะครับคุมโทนสีดำนะฮะแดชบอร์ดด้านบนเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็น soft touch เนี่ยตรงนี้จะเป็น soft touch แล้วนะนี่ นุ่มๆนะครับจะเป็น soft หมดแล้ว นะครับนี่ เบาะหนัง เป็นที่พักแขนเป็นหนังเดินด้าย stitching สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับตัวแผง control นะครับจะเป็นสีดำเป็น black นะครับแล้วก็กระจกขึ้นลงไฟฟ้าด้านขวา auto ได้นะครับมี protection jam ให้นะครับ scuff plate นะครับ โครงสร้างรถมาไล่ต่อ นะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆนะฮะสติกเกอร์ลมยางนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะฮะสติกเกอร์มกตรงนี้นะฮะ นี่นะครับเดิมๆหัวน็อตนะฮะไล่มาดูด้านบนโครงสร้างนะครับแกะมานะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับสีเดิมๆผิวพรรณเดิมๆเนี่ยเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะฮะนี่คือรถสภาพเกรด A ครับคุณผู้ชมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมากว่า 23 ปีฮะคุณผู้ชมฮะเอาขออภัยบริษัทเพชรยนต์เปิดมา 25 ปีนะครับก็การันตีในเรื่องของคุณภาพนะครับที่ที่เรายืนอยู่รีวิวตรงนี้นะฮะเนี่ยบริษัทใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเจ้านายผมนะครับคุณวชิระลงเพชรนะครับซื้อสดนะครับที่ดินนะฮะซื้อเงินสดนะครับเป็นที่ดินของเราเองนะครับไม่ได้เช่านะฮะไม่ยกเต็นท์หนีไปไหนแน่นอนนะครับขึ้นโครงสร้างเสาใหญ่ขนาดนี้นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักเพชรยนต์นะครับผมก็ชี้แจงมาให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction 3ก้านแบบนี้นะครับหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับยาริสตัวท็อปนะเดินด้ายสีฟ้าแบบนี้สีน้ำเงินนะครับฝั่งขวานะครับปรับทิปนะฮะปรับหน้าจอเรือนไมล์นะครับฝั่งซ้ายรับสายวางสายเปลี่ยนโหมดเครื่องเสียงนะฮะระบบ push start นะครับระบบกุญแจเป็น keyless แบบนี้ ขออนุญาตนะครับเป็น keyless แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะฮะไฟหน้านะครับ auto ได้นะครับมี rain sensor นะครับที่ปัดน้ำฝนนะฮะหน่วงเวลาได้นะครับเวลาฝนตกก็มี rain sensor ให้ตรงนี้นะครับมี rain sensor ให้มีกล้องหน้าให้นะครับกระจกมองหลังแบบตัดแสงได้เรียกว่า option แบบจัดเต็มนะครับเบาะหนังสวยๆทรงสปอร์ตงดงามนะฮะโอ้โหใครได้คันนี้ไปคุณผู้ชมคุ้มนะฮะ 469,000 นะฮะป้ายแดงขายอยู่ 694,000 นะครับคุ้มกว่านะฮะดูเลขไมล์กันนิดนึงขึ้นมาเหยียบเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ท นี่ นะครับระบบเต็มไปหมดเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะฮะฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นจอดิจิตอลนะครับที่ขึ้นเลขไมล์นะบ่งบอกสถานะรถต่างๆนะครับน้ำมันด้วยอันนี้น้ำมันตกเกณฑ์แล้วนะครับส่วนเข็มไมล์เนี่ยจะยังเป็นเข็มอยู่แบบนี้นะครับเป็นหน้าจอ Optron นะครับเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่หน้าจอ touch screen นะครับรองรับในเรื่องของ Smart Device Link Android Auto Apple CarPlay นะครับ Bluetooth ได้ DVD ได้นะครับมีกล้องถอยให้แบบนี้นะครับเรียกว่าใหม่ๆเอี่ยมๆไปใช้งานแอร์เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังนะครับจะมีแจ้งเตือนในเรื่องของการคาด belt ด้านหลังให้ด้วยนะครับแอร์ออโต้ก็ปรับงานได้ใช้งานได้ 2 แบบนะครับก็ปรับ ความแรงของพัดลม ปรับอุณหภูมิได้ขึ้นลงนะครับอยากให้เย็นอยากให้หนาวแค่ไหนอยากให้แรงแค่ไหนสามารถปรับได้นะครับนะฮะตรงนี้ก็แจ้งไปนะนี่ไฟใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับตัวท็อปนะกระจกมองหลังแบบตัดแสงนี่ปุ่มออโต้นะฮะมีกล้องหน้าให้นะครับกล้องหน้าตรงนี้นะครับติดมาจากศูนย์เลยแล้วก็ตัว rain sensor นะ rain sensor ก็คือ ถ้าเกิดฝนตกนะครับมันโดนฝนนะมันก็จะปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีในเรื่องของเรดาร์นะเรดาร์ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับเรดาร์กะระยะเขาเรียกว่า lane keeping นะฮะตรงนี้นะฮะจะมีปุ่มเปิดปิด lane keeping นะครับแจ้งเตือนเวลารถออกนอกเลนนะครับก็จะมีแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับระบบ start stop system นะครับ ดับเครื่องยนต์เองนะครับเวลารถต่อติดไฟแดงอะไรแบบนี้นะครับระบบ traction control นะครับในเรื่องของการลื่นการถลายนะครับมีมาให้ครบหมดเลยในรุ่นตัวท็อปสุดดีไซน์ต่างๆ สวยงามคุณผู้ชมผมซูมกล้องออกให้นี่นะฮะมิติตัวรถต่างๆ กว้างขวางนะครับสำหรับยาริสแฮชแบ็กตัวนี้นะครับงดงามนะครับพับเบาะด้านหลังได้ดูใบสคบกันนิดนึงเดี๋ยวหาว่า นู่นนี่นั่นกันนะครับ 469,000 ราคาตามที่ผมแจ้งไปนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 22,000 โลกับอีกหลักร้อย 22,800 โลนะครับ ตรงนี้เคลียร์กันไปทีละจุด โอเค ภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันความสวยงาม แน่นอนว่าคุ้มแอร์แบ็กรอบคัน 7 ใบนะครับสำหรับยาริสนะครับแอร์แบ็กรอบคันนี้ 7 ใบนะครับ มีเสา A นะครับ2ฝั่งนะฮะ มีพวงมาลัยนะครับ มีใต้เบาะนะครับ ใต้เข่าตรงนี้นะครับ เป็นแล้วก็ฝั่งด้านหน้าคนขับคนนั่งนะครับเป็น 5 ใบ และด้านหลังเสา C อีก 2 จุดเป็น 7 ใบนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าระบบความปลอดภัยในครบครันนะครับ ใครที่เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองนะ ยาริสตัวท็อปสุดนะครับ ตอบโจทย์นะตอบโจทย์ เพราะว่าเดิมๆแล้วเนี่ยยาริสเนี่ย แอร์แบ็กเนี่ยมี 7 ใบอยู่แล้วนะครับ และตัวท็อปสุดเนี่ยเพิ่มในเรื่องของเรดาร์กะระยะก่อนการชนด้านหน้า แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ lane keeping นะฮะที่แจ้งเตือนเวลารถออกนอกเลนไปในตัวด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของ ความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วราคาเนี่ยหั่นมาจากป้ายแดงพอสมควรเลย ตามที่ผมแจ้งไปนะ ป้ายแดงอยู่ที่ 694,000 วันนี้เพชรยนต์ขายไมล์ 22,000นะครับ 469,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,900 สนใจรีบโทรรีบทักมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตามที่ผมแจ้งไปนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วปรับแรงม้าเพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับปี 22 นะครับ Dual VVTi-E นะครับรหัสเครื่องยนต์เป็น 3NRFKE นะครับ92 แรงม้านะครับกับ ความประหยัดน้ำมันที่ 23.3 กิโลต่อลิตรคุณผู้ชมกระซิบนิดนึงโคตรประหยัดนะครับถ้าในกลุ่มรถรุ่นเดียวกันนะกลุ่มประเภทอีโคคาร์เหมือนกันนะครับยาริสเนี่ยจะด้อยในเรื่องของอัตราการเร่งนะฮะอาจจะเร่งไม่แรงปูดปาดเท่าไหร่นะครับแต่ประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะครับถ้าไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda พันเทอร์โบนะฮะ Mazda 2นะครับ ยาริสนะครับตอบโจทย์เรื่องประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างจะแน่นเลยตามที่ผมแจ้งไปแอร์แบ็ก7ใบเนี่ยก็แดกขาดแล้วเอาขออภัยคุณผู้ชมแหมพูดจาไม่เพราะเลยนะครับกินขาดแล้วนะครับฮะหลุดนิดนึงนะหลุดนิดนึงขออภัยนะฮะต้องบอกงี้นะครับว่ายาริสนี่คือข้อดีของเขาจริงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับเบ้าโช้คนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะหัวน็อตแก้มหัวน็อตคานนะครับไล่มาโครงสร้างสภาพห้องเครื่องโครงสร้างต่างๆคงเดิมห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับนี่ นะครับเดิมๆหมดเลยใครสนใจยังไงรีบโทรรีบทักนะครับมีอยู่คันเดียวนะสปอร์ตพรีเมียมตัวท็อปสุดนะครับเม็ดอาร์คนะเหลี่ยมสันตัวรถนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับไล่มานะฮะนี่ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับซีลด้านบนนะฮะเอาเล็บจิกเข้า นะครับซีลด้านบนเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้สวยๆเดิมๆนะครับแผงกันความร้อนสวยๆงามๆนะครับตาปั๊มโตโยต้า นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรถ Yaris 1.2 Sport Premium คันนี้นะครับ Black Top สีขาวมุกนะครับ สวยๆ งามๆ แบบนี้ในราคา 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,900 กับอีก 70 กว่าบาทนะครับ ถือว่าคุ้มค่าในเรื่องของราคาและ rate ผ่อนนะฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ป้ายแดงเนี่ยถามว่าคุ้มกว่าป้ายแดงไหมส่วนตัวเลยนะ บางคันเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกว่านะครับ ที่ราคามันจะเหยียด ชนป้ายแดงแต่วันนี้นะครับปี 22 นะครับราคามันหันมาจากป้ายแดงเยอะนะครับต่างจากป้ายแดง 200,000 กว่านะครับและไมล์แค่ 20,000 นะคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะครับผมมองว่ามันคุ้มกว่าแน่นอนนะครับในเรื่องของความคุ้มค่าสภาพตัวรถต่างๆ สวยนะครับคันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับไมล์ 20,000 ไม่ได้แย่เลยนะครับรถสวยงามแบบนี้นะครับตัดสินใจได้นะครับเห็นคลิปนี้เหมือนมาดูรถที่ตัวเองนะครับสนใจติดต่อผ่านผมเท่านั้นเลยนะครับ 0855366287 นะครับบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ